มาครับพี่น้องทุกคน ผมจะพาพี่น้องเบิ่งอุทัยเทวีเพิ่นถอดดอกขาบเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันพระครับศีลลับบ่ครับมื้อนี้ครับผม หาเบิ่งได้ยากเด้อครับพี่น้อง นี่ครับให้โชคให้หมานเด้อแม่เด้อตานี่ถอดดอกขาบใหม่เฮาเอิ้นเอาโชคเอาหมานนี่ครับผม เพิ่นจะค่อยๆถอดหนังเพิ่นออกครับ หนังดอกขาบเพิ่นออกแล้วเพิ่นจะค่อยๆกัดกินเข้าไปนำครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเป็นของดีเด้พี่น้อง ขาบอุทัยเทวีขาบกบนี่ครับ เพิ่นจะบ่ให้ไผครับผม อยากได้คือต้องแย่งเอาครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับขาบเพิ่นเพิ่นจะกินเข้าไปเรื่อยๆครับ พอดีผมจะเปิดพัดลมให้เด็กๆผมก็เห็นพอดีครับสุกๆมันๆเด้อแม่เด้อ นี่ครับผม นี่ครับเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องแต่ว่าส่วนผมนี่เห็นประจำครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเทื่อผู้ใดเห็นตัวดีครับเดี๋ยวพ่อเปิดพัดลมให้แป๊บนึงนำมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ถอดได้ไหม ถอดเลย นี่ครับ ตัวใหญ่แห้งครับเกินเอาฝนมาตกน้ำแน่ล่ะแห้งน้ำบ่บ่ลดล่ะ นี่ครับเพิ่นจะค่อยๆถอดแล้วก็กินขาบเข้าไปน้ำเลยครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่ครับผมนำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะเบิ่งชัดๆได้ครับนี่ครับเพิ่นกำลังถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่ครับ นี่ครับบ่ได้มารบกวนแม่ แค่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเห็นบ่ครับพี่น้อง เสื้อเขามันเปื้อนเพิ่นก็จะกินเข้าไปเลยครับตอนนี้บ่ให้ไผครับ ผู้เฒ่าว่าเป็นของดีนั่นครับพี่น้องกินเข้าไปแล้วครับ เป็นของดีของมหานิยมนะครับค้าขายสิ่งต่างๆขาบกบขาบอุทัยเทวีนี่ครับครับกินเข้าไปแล้วนะครับแป๊บเดียวครับพี่น้องหมดครับกบก็น่าจะถอดขาบลักษณะนี้เช่นกันครับนั่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับกินเข้าปากไปแล้วครับผมครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละครับ หาเบิ่งได้ยากเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมกินเข้าไปแล้วครับ ตัวเพิ่นก็จะเป็นเมือกงามๆสีทองงามๆเลยครับพี่น้องตอนนี้ครับผมใครเคยเห็นคอมเมนต์ไว้นำไหมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับผม